ตำอีกแล้วจ้า <laughs> ตำตีนไก่นะจ้าวันนี้จ้า ถุงใหญ่ๆร้านน้องอ่อนเหมือนเดิมจ้า สิบ่เสียเวลาเด้อจ้า เราจะแฮกเลยเหมือนเดิม นี่ ตำทีนตำทีน มีขนมจีนมาด้วย อู้อู้อู้คุณนะ อู้อู้อู้ โอ้ยอลังการไม่มีที่สิ้นสุดเลยจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ตำทีนตำทีนพุ่นน่ะ ว้าย พี่น้องจ้า เบิ่ง <laughs> ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งพุ่นน่ะ ตีนจริงๆแต่น้องอ่อนเขาก็สับครึ่งมาให้นะคะเวลากินจะได้ดูสุภาพอ่ะ อืมอืม อืมเปื่อยร่อน เปื่อยร่อนอืม เขาต้องคาย อืม อืม แซ่บเหมือนเดิม แซ่บเหมือนเดิม อืม อืม ปัญหาอย่างหนึ่งของการ ตำตีนก็คือ มันก็จะมีแบบกระดงกระดูก อืม ใส่มือได้หมดเลย หยุมเลย ตำป่าตีนไก่ อืม อืม เปื่อยดีอยู่ เปื่อยร่อนดี แต่ว่าอันแม่ค้าเพิ่นก็จะตัดเป็นนิ้วๆมาให้ <laughs> อืมอืม มูมามสมใจแล้วมื้อนี้อืม อืม ข้าวโพด แซ่บคือเก่า อืม ตำทีนตำทีน อืม เสียบุคลิกอีหลีเดะ <laughs> อย่าไปกินนอกบ้านเด้อตีนไก่ อืม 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 จะให้เบิ่งอืม ตำตีนไก่จ้า <laughs> มา น้ำนัวนัว หานิ้วยุ้มไปแล้ว อืมอืม อืม อืม กรุบกรุบ ร่อนร่อน อืม ต้องค่าย อืม เสียบุคลิกแต่มันแสบ อืม อืม นัว ตีนไก่กับบ่มีกินเลย แม่ค้าต้มแต่แบบ อืมพอดีอ่ะ กรุบกรุบ ร่อนร่อนแล้วก็ นัวน้ำปลาร้า <laughs> ทาบ่งามเลยกินตีนไก่ กินบ่เบิดนะค่ะเนี่ย หลาย อืม อืม ตีนไก่ เดี๋ยวมาแบบหลายเลย หมูยอ ข้าวโพด เหมือนเดิม น้ำนัว กองเอเล่ ต้องกินสามคน สามสี่คน อืม อู้ อู้ มาเด้อกินทีน <laughs> อืม อืม เล็บมือนาง ตำเล็บมือนางแล้วกันเนาะ มันสิบ่สุภาพอ่ะ อืม ฟินอยู่แต่ว่าถ้ามาเบิด เบิดเบิดฟ้านี่คือสิคือสิดี <laughs> อันนี้โอ๊ยโอ๊ย เข้าตาอีกแล้ว อืม ดีดปิ้ง มันก็ฟิน ถ้ามาเบิดบักฟ้านี่จะดีกว่า เข้าตาจนชิน ดีดเข้าตาจนชินแล้วนะคะ บ่มีหยังทำลายฉันได้แล้ว อืม ค่ะ โอ๊ย อืม อืม <laughs> เขากินกันจั่งใดสูเขากินจั่งซี้บ่ อืม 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 มอมแมมแรง อืม อืม <laughs> กินผู้เดียวสวดรวดได้ ถ้ากินกับลุงกับนั่นสำรวมแหน่จักหน่อย <laughs> อือ อือ โอเค แซ่บๆค่ะ ตำเล็บมือนางหรือว่าตำป่าตีนไก่ ร้านน้องอ๋อม <laughs> ร้านน้องออนคือเก่าเด้อค่ะเด้อ แซ่บนัวมื้อนี้สีเผ็ดแหน่จักหน่อยแต่ว่าความนัวความแซ่บยังเหมือนเดิมจ้าเยอะแยะกินไม่หมดเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ไปล้างปากล้างตาก่อน <laughs> แสบแล้ว